นาลกชาดก ช้างผู้มีความเมตตา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ มีช้างเชือกหนึ่งชื่อว่า นาลกะ ช้างตัวนี้รูปร่างสง่างาม ผิวกายขาวสะอาดดังเงินยวง เขาอาศัยอยู่ท่ามกลางฝูงช้างมากมาย แต่มีนิสัยแตกต่างจากช้างอื่น เพราะหัวใจของนาลกะเต็มไปด้วยความเมตตา ไม่เคยทำร้ายสัตว์เล็กสัตว์น้อย และมักช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่นาลกะเดินหากินอยู่ริมป่า เขาพบพรานป่ากลุ่มหนึ่ง ตั้งตะข่ายเพื่อดักสัตว์ พวกสัตว์ป่ามากมายถูกจับ ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด นาลกะเห็นแล้วก็สงสารยิ่งนัก เขาใช้แรงมหาศาลฉีกตะข่าย ปลดปล่อยสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ แล้วกล่าวว่า ชีวิตทุกชีวิตย่อมรักสุข เกลียดทุกข์ เหตุใดเราจะไม่ช่วยกันหลุดพ้นจากความทุกข์เล่า แต่การกระทำครั้งนั้นสร้างความโกรธให้แก่พราน พวกเขาจึงวางแผนจับช้างนาลกะเพื่อนำไปขายให้กษัตริย์เมืองใหญ่ พวกพรานจึงขุดบ่อดักช้างและพรางใบไม้ไว้ วันต่อมาเมื่อช้างนาลกะเดินผ่าน เขาเหยียบลงไปในบ่อทันที ช้างนาลกะพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึกลง พรานทั้งหลายยกโห่ร้องดีใจ วางแผนจะมัดเขาและพาไปขาย แต่สัตว์ป่าทั้งหลายที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากช้างนาลกะ ต่างมาช่วยกัน ทั้งนกที่คาบดินมาทิ้งลงไปในบ่อ กระต่ายที่เขี่ยดินลงทีละน้อย แม้แต่กวางและหมูป่า ก็พากันขนดินเห็นโยนลงไป จนบ่อที่ลึกค่อยๆตื้นขึ้นทีละน้อย เมื่อบ่อเต็ม ช้างนาลกะจึงสามารถก้าวออกมาได้อย่างปลอดภัย พรานทั้งหลายเห็นดังนั้นก็ตกตะลึง ไม่อาจขัดขวางได้ จึงละทิ้งบ่อแล้วหนีไป ช้างนาลกะหันไปมองสัตว์ทั้งหลายที่ช่วยตนด้วยดวงตาเปี่ยมเมตตา ก่อนกล่าวว่า เราเคยช่วยพวกเจ้าในยามลำบาก วันนี้พวกเจ้าก็ตอบแทนด้วยการช่วยเรา นี่คือผลแห่งการทำดี ซึ่งไม่เคยสูญเปล่า ตั้งแต่นั้นมา ช้างนาลกะก็ยังคงเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในป่า และเรื่องราวความเมตตาของเขาก็เลื่องลือไปไกลว่า เป็นช้างผู้มีบารมีแห่งความดีและความกรุณา บทสรุปและธรรมสอนใจ ผู้ทำดีย่อมได้รับสิ่งดีตอบแทน เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นในยามลำบาก วันหนึ่งเมื่อเราพบภัย เขาย่อมช่วยเหลือเราคืน ความเมตตาเป็นคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ ชีวิตทุกชีวิตล้วนรักสุขเกลียดทุกข์ หากเรามีเมตตาต่อผู้อื่น โลกก็จะสงบสุขขึ้น บุญกุศลไม่เคยสูญเปล่า ผลแห่งความดีแม้เล็กน้อย จะย้อนกลับมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ การตอบแทนบุญคุณคือความงดงามของโลก สัตว์น้อยใหญ่ยังรู้จักตอบแทนบุญคุณ มนุษย์ก็ยิ่งควรกตัญญูและรู้คุณผู้อื่น